สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีมากนะครับ ขอวันนี้จะมาอำนวยอวยพรให้ทุกคนนะครับ มีความสุขสุขกายสุขใจนะครับ สุขภาพ ความสุขคือสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีความสุขสดชื่นร่าเริงแจ่มใสนะครับ ก็เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนนะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ปกปักรักษาทุกคน ให้พ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย สิ่งไหนที่ไม่ดีเมื่อปีที่แล้วก็ให้หายไปนะครับ ขอให้มีแต่เรื่องดีๆ เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนนะครับ ขอให้บารมีครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือทั้งหมดจงปกปักรักษาญาติธรรมทั้งหลาย ให้มีความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยๆคิดสิ่งใดก็ได้ความสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับ หลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ ทุกคนสาธุ